โปรดอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด
ค่ะ
เชิญพี่พระที่นั่งที่หนึ่งนะครับ ด้านล่างที่หนึ่งเดินตามคุณหมอ
นักศึกษาแพทย์สรวิทย์ วรวิทย์ไพศาล คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจ
โปรดอโหสิกรรม แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเถิด
ค่ะ
ให้ดวงวิญญาณ ของอาจารย์ใหญ่ ทั้ง สามสิบแปด ท่าน ผู้มีคุณูปการ
ปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติ
ค่ะก็ตอนนี้โรงเรียนแพทย์รามาธิบดีของเรานะคะคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะก็จะมีการเรียนการสอนกายวิภาคศาสตร์คลินิกนะคะโดยที่แต่ละปีเราจะใช้
โปรดอโหสิกรรม
ร่างอาจารย์ใหญ่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้าร่างค่ะ
ศึกษากลุ่มที่สิบเจ็ดนะคะ
นักศึกษาก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อย สองร้อยสิบ สองร้อยยี่สิบ คนค่ะตอนนี้นะคะในการใช้ร่างอาจารย์ใหญ่นะคะนอกจากที่
นักศึกษากลุ่มที่สิบแปดสิบเก้าและยี่สิบนะคะ
เราจะให้นักศึกษาระดับชั้นพรีคลินิกนะคะหรือนักศึกษาชั้นปีที่สองนะคะศึกษา
กลุ่มกอล์ฟนะคะ
โครงสร้างทุกส่วนของร่างกายนะคะก็คือเราจะนักศึกษาก็จะศึกษาโดยละเอียดเลยค่ะทุกสิ่งอย่างทุกบริเวณของร่างกายนะคะแล้วก็ ก็จะเป็นการเรียนแบบผ่านะคะผ่าให้ดูโครงสร้างแบบละเอียดนะคะซึ่งสิ่งที่นักศึกษาจะได้จากการเรียนนะคะก็คือว่านักศึกษาจะสามารถเขาเรียกว่าเป็นการจับสัมผัสแล้วก็ได้เรียนรู้ว่าในการผ่านะคะมีความตื้นลึกโครงสร้างมีความเหนียวมากน้อยแค่ไหนนะคะซึ่งจะมีความแตกต่างจาก
เพื่อนๆท่านใดที่
การเรียนที่เป็นการเรียนผ่านหนังสือในตำรานะคะ
ทำการขนย้ายโลงเสร็จแล้วนะคะสามารถที่จะ
ถ้าจะให้เข้าใจง่ายๆนะคะก็เหมือนว่า
กลับบ้านได้นะคะ
เวลาถ้าเราอยากไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งใช่ไหมคะเวลาถ้า
ในวันที่ยี่สิบเอ็ดในวันที่ยี่สิบและยี่สิบเอ็ดนะครับ จะมีพิธีฌาปนกิจนะครับ
อันนี้คือจะพยายามจะเปรียบเทียบในการเรียนร่างอาจารย์ใหญ่ให้ให้บุคคลทั่วไปได้เข้าใจนะคะเหมือนเราอยากไปเที่ยวที่หนึ่ง
ซึ่งจะเปิดต้นวันที่ยี่สิบนะครับจะมีพิธีสวดอภิธรรมนะครับที่วัดบางชีใหญ่ในพระอารามหลวงนะครับ
นะคะการเรียนหนังสือก็เหมือนเราเปิดรูปภาพของสถานที่ท่องเที่ยวตรงนั้นนะคะ
และในวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับจะมีพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับ
แต่ว่าถ้าเป็นการผ่าร่างอาจารย์ใหญ่นะคะก็เหมือนเป็นการที่เรานะคะก็คือเหมือนเรา
ที่วัด บางชีใหญ่ในเช่นกันนะครับ
พยายามเราได้ไปเที่ยวสถานที่ตรงนั้นจริงนะคะ เพราะฉะนั้นการที่ได้ศึกษาร่างอาจารย์ใหญ่นะคะ ก็นักศึกษาก็จะได้ศึกษาโครงสร้างจริงๆนะคะ ซึ่งในแต่ละร่างของอาจารย์ใหญ่นั้นจะมีความแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดค่ะ อาจารย์ใหญ่หนึ่งท่าน แต่ละท่านก็จะมีโครงสร้างที่ไม่มีไม่เหมือนกันนะคะ
กลุ่มถัดไปนะครับจะเป็นกลุ่มที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองและยี่สิบสามนะครับ
อันนี้ก็เป็นข้อดีที่ว่า เรามีจำนวนร่างที่ค่อนข้างมากจะทำให้นักศึกษาได้เห็นความแตกต่างของแต่ละบุคคลนะคะ
กลุ่มคอร์สที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะ
ยี่สิบสามนะครับ ขอให้
มีหลายคน
นักศึกษาตัวแทนนะครับมาประจำ standby ที่
อยากจะบริจาคร่าง
โรงของท่านอาจารย์ใหญ่นะครับเพื่อทำการเคลื่อนย้ายนะครับ
มันมีกฎเกณฑ์มี ข้อตกลงหรือว่ามีข้อห้ามอะไรบ้าง
ค่ะจริงๆอะค่ะโดยทั่วไปนะคะการที่จะบริจาคร่างกายนะคะทุกท่านมีโอกาสที่จะ บริจาคร่างกายได้นะคะแต่ว่าเราก็อาจจะมีข้อแม้เล็กๆน้อยๆนะคะหนึ่งก็คือว่าอาจจะต้องไม่เป็นโรคติดเชื้อที่ร้ายแรงนะคะสองก็คือจะต้องไม่มีเรื่องของคดีหรืออะไรมาเกี่ยวข้องนะคะสามก็อาจจะมีอวัยวะนะคะครบสมบูรณ์แบบนะคะโดยที่แบบไม่มีการสูญเสียโครงสร้างที่สุดท้ายแล้วคือไม่สามารถดูและศึกษาได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็
อันนี้รวมถึงคนที่แจ้งความประสงค์บริจาคอวัยวะไปแล้วอะไรอย่างนี้สามารถบริจาคเป็นร่างอาจารย์ใหญ่ได้ไหมครับ
ได้ค่ะก็คือท่านที่มีความประสงค์อยากบริจาคก็สามารถทำความ ประสงค์บริจาคได้นะคะตอนนี้โรงเรียนแพทย์ทุกที่นะคะก็คือมีการเปิดรับบริจาคร่างกายของ ของท่านอยู่แล้วค่ะ คือไม่ว่าเราจะบริจาคร่างกายที่ไหนนะคะก็ก็คือก็สามารถให้คุณค่าได้เท่ากันกับทุกสถาบันเลยค่ะก็คือสามารถให้
ถัดไปนะครับ ขอให้นักศึกษากลุ่มที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก นะครับ หรือว่าทีมที่ยี่สิบสอง
สามารถ walk in หรือว่าติดต่อเข้าบริจาคได้ทุกที่ที่เป็นโรงเรียนแพทย์ของประเทศไทยได้เลยนะคะรวมทั้งรามาธิบดีนะคะที่
ยี่สิบสาม และยี่สิบสี่นะครับ standby ที่ โรงของท่านอาจารย์ใหญ่ในกลุ่มตัวเองนะครับ
เราเองก็จะมีการเปิด รับบริจาคร่างกายในเร็วๆวันนี้ด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวนะมีอะไรอีกตะกี้พี่ถามไม่หมดเออแค่นี้แหละเนาะโอเคค่ะ
ไม่มีแล้วครบแล้ว
ขอขออนุญาตถ่ายชื่อไว้ได้ไหมคะ
ขอบคุณค่ะ
อืม ร้อนไปแล้ว
ข้างล่างไม่ต้องขึ้นมาส่งต่อมาข้างบนที่สี่แล้วสี่แล้วเลยครับเลย